รับสกอร์ก่อนได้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 รับสกอร์ก่อนได้ได้ได้แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ มามาขำอ่ะรับสกอร์ไป รับไป รับไปรับให้หมด อันนี้อ่าหอฮิวเดี๋ยวค่อยเคลียร์ ขอให้ได้ดูอิดมืดครับอย่าไม่ต้องไม่ต้องมันซ้ำอันนั้นอันนั้นอันนั้นน่าจะซ้ำนะฮะ อันนั้นมันจะซ้ำมันจะซ้ำไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี สุดไม่มีอะไรมาก กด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  โอเคแล้วก็เปิดเลยครับผม จานกรอยากได้เสือลมใช่ไหมได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาธาตุลมไว้ก่อนนะเราจะเปิดธาตุน้ำก่อน จานเปิดแสงมืดด้วยไหม จานเปิดแสงมืดด้วยไหม ถ้าเปิดแสงมืดเดี๋ยวผมจัดให้ อย่าอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกตอนนี้ เฮ้ย ไอ้ โอ้ ทำไมไม่มาเกิดอะไรที่กู โอ้ มัน มันเก่งอยู่นะเว้ยทำไมไม่มาเกิดในทีมเราวะนาย โอ้โห นาย น้ำตาไหลเลย ไม่ได้ดีใจเอ้ยดีใจ เฮ้ย เกินไป อะไรอ่ะจาน โอ้โห โกงอ่ะตัวนี้เก่งมากตัวนี้เก่งมากๆในในใน ในพวก Guild War พวก Siege War เนี่ยแล้วก็พวก อาร์ ที เอ เก่งมากเลยผมเจอแล้วมันมันคล้ายๆกับริวนะ feel มันจะคล้ายๆกันแต่เก่งกว่า โอ้ ไวเกิน น้ำตาไหลเอาตรงๆเมื่อกี้ โคตรไวอ่ะไวมากอ่ะ คือเปิดกี่อันอ่ะไม่ถึงสิบอันด้วยซ้ำอ่ะ โอ้คนมันจะได้มันก็ได้แบบนี้เลยเหรอวะ เอออันนี้อันนี้ชิวๆไปอันนี้ก็เก่งนะไอตัวไดแอดธาตุน้ำอ่ะ โอ้เร็วเกินนะครับผม เฮ้ยผ่าสามครั้ง scroll ยี่สิบใบมึงผ่าสามบ้าไปแล้ว เกินเกินอันนั้นเกินอันนั้นเกิน scroll เอาคุณคือจะภาพ scroll ยี่สิบใบอะผ่าแค่สามครั้งอะเฮ้ย rate บ้าพี่กรณ์ไปทำบุญวัดไหนมาวะเนี่ย จานใน เฮ้ยผ่าบ่อยมากอะ แคนนอนแคนนอนแคนนอนเหมือนกับ มันจะปรับอยู่มั้งถ้าไม่จำไม่ผิดนะ เกินไปเกินเกินเกิน ผมจะเปิดเศษสกอร์ก่อนนะครับผมไม่ค่อยชอบเปิดส้มก่อนรู้สึกว่าดวงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฮ้ยแต่แต่ทีมนี้จริงๆมันก็ไม่มันก็ไม่เค็มแล้วนะมันก็โอเคแล้วนะเออ เปิดได้ห้าดาวเท่ากับคุณดวงคุณกรเปิดได้ซ้ำในวันมือไม่ดีเฮ้ยไม่เกี่ยวละอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวละ โอ้โหแตกจังไวเยอะทุกคน น่าจะบ้าไปแล้วเพื่อน เฮ้ยแต่อันนี้เริ่มปกติแล้วอันนี้เริ่มปกติแล้วนะเลยปกติแล้ว เฮ้ยเอาเวกเอาเวกมานี่ต้องไม่ดีแล้วนะจริงๆเอาเวกมานี่ไม่ดีแล้วจริงๆอย่าโลกชิวัน <laughs> มือสั่นแล้วนะอาจารย์ <laughs> มือสั่นหมดแล้วเนี่ย มือสั่นหมดแล้วครับผมจังหวะนี้เฮ้ยบ้าบอชิป แสงมืดเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้อ่ะเสือลมเสือลม ได้ห้าดาวขอขอเสือลมอ่ะขอเสือลม จานก่อนแกอยากได้ให้แกหน่อยอ่ะ เฮ้ยแต่ธาตุน้ำเก่งนะธาตุน้ำเก่งเฮ้ยพาวะเสือลมเสือลมเสือลม เฮ้ยคีตาเทพีลม อ่า ทีมสามเอ็มไม่อยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องดีใจนะครับผม เฮ้ยพาอีก เสือลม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 โอ้หมวยวะโทษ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  พี่วันเอาเกลือสักหน่อยไหมเฮ้ยไม่เกลือไปแล้วเมื่อกี้ไม่ไปไปแล้วไม่ถึงร้อยใบด้วยซ้ำอ่ะ นี่ห้าดาวไม่ถึงร้อยใบโหดไปเพื่อน เฮ้ย เค็มๆนะรู้สึกเค็มๆแล้วรู้สึก ผ่าผ่าบ้างก็ได้นะจริงๆ ผ่าเหอะเฮ้ย เสือเสือเสือ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สองตัวแล้วเฮ้ย เฮ้ยสองตัว บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เฮ้ยสองตัว เฮ้ย อะไรวะ แกไม่มีด้วยนี่ตัวนี้แกไม่มีแกไม่มี แกไม่มีแกไม่มี เฮ้ยจานก้อนน่าเกลียดไป เฮ้ยโคตรน่าเกลียดเลยแจกสองเฮ้ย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  ไม่พูดแบบนั้นสิคุณวะคุณโอ๊ตสวย เฮ้ยเกินมันสองตัวเลยนะเว้ย มันมันยังไม่ถึงร้อยใบด้วยประประเด็นน่ะ โอ้โห ของเขาสุดจริงอ่ะ เฮ้ย ร่มนะฮะ เหลือร่มน้ำมาวันเหลือร่มน้ำ <laughs> ดูสีหน้านะมาสิครับความอิจฉามาเต็มเฮ้ยมันเกินไปว่าวะยังไม่ถึงร้อยใบเลยปะโถ ยังไม่ถึงร้อยใบนะเน้นเลยนะยังไม่ถึงร้อยใบมันได้สองตัวมันเลทอะไรวะเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้ว นายพี่กรณ์นายทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะ โกโกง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 จานกรแม่งโกงว่ะ เอา stream นี้ยังไงก็คุ้มอ่ะผมผมยิ้มรอแล้วคุ้ม ยังไงก็คุ้ม เออเลยไม่ผ่าแล้วไม่ต้องผ่าเยอะหรอกจริงๆไม่ผ่าแสงมืดหนุนไป เอาหมุนนะครับทีเนี้ยเน็ต เน็ตเน็ตค้างมาเนี่ย เนี่ยถึงเรียกว่าการต้อนรับการกลับมาเฮ้ยนี่โอ้โหมันก็ comeback เกินจาน comeback เกินไม่ซ้ำเลยเนี่ยประเด็นคืออะไรครับเนี่ย แล้วกลับไปเปิด ไอ ดี ตัวเองบ้างนะรู้สึก <laughs> เดี๋ยวแม่งเกมอีกนะใครดู เฮ้ย อ่าอ่าโอ้ยไม่ไม่คิดตัวไม่ออกเมื่อกี้แต่ขออะไรดีธาตุน้ำเฮ้ยจะผ่าแล้วนะ rate rate เริ่มปกติแล้วนะครับผม rate เริ่มปกติแล้ว เฮ้ย จริงๆน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับถ้าในวันไม่ใช่อยู่ในใจเฮ้ยไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวแล้วอันนี้อันนี้ไม่น่าใช่แล้ว อะไรนะ เอาอีกสักตัวไหมจานกรเฮ้ยจานกรเอาอีกสักตัวเหรอเฮ้ย ผมว่ายังไงก็ต้องมีอ่ะดีพี่วันสวัสดีครับสวัสดีครับผม ดี ไอ วาย สวัสดีจ้า นายทำแบบนี้ไม่ได้เพื่อน เฮ้ยพาว่ะขอห้าดาวห้าดาวห้าดาว อนุบิดก็ได้ใช้อยู่อ่ะก็ได้ก็ได้ใช้อยู่อ่ะก็ได้ใช้อยู่ เอาเริ่มเงียบว่ะ <laughs> ทีนี้เริ่มเงียบว่ะเฮ้ย เฮ้ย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  จัดมาครับผมเว้ยถ้าได้อีกตัวหนึ่งจานปั้นไม่ทันนะจานจริงไม่ต้องหรอกเอาสองตัวพอ ไม่ต้องหรอกเนาะสองตัวพอ จานก็มึงจะแช่งกูไปถึงไหนในวัน เฮ้ยแต่ล่มก็ได้อยู่นะล่มก็ได้อยู่นะครับผม ล่มแต่แต่ไอตัวธาตุน้ำเก่งเก่งพอสมควรอยู่ ไอ surfboard surfboard เฮ้ยพาว่ะ พาว่ะ ไพ่เฮ้ยแต่พาบ่อยนะในมุมมองผมผมว่าพาบ่อยนะ ไอดีคุณกรณ์จงได้ห้าดาวเพิ่มไอดีในวันขอให้เกิดตลอดใจเย็น เงียบทั้ง stream ใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เอาไม่แสดงอีก ให้มันผนึกไป โอ้โห ไม่นะเพื่อน พี่วันยังไม่ได้ใช้ดวงผมหมดใช่ไหมพี่เฮ้ยนายใจเย็นสิ อ่ะอีกร้อยใบอีกเก้าเก้าครับผมเฮ้ยเลขสวยเลขสวยเลขนี้เลขสวย เฮ้ย ไม่ แต่ละตัวคืออยากได้ อยากได้ ไม่มาเกิดไอดีกูวะ อยากได้อ่ะ โอ้ย ร้องไห้ครับ ไม่มาเกิดไอดีเราอะนาย นายเราอยากได้นายมากเลยนะนายรู้ตัวบ้างไหมเนี่ย จานก่อนแบะลบทิ้งไว้จาน โหดเกิน เกินไป สามตัวแตกกันเนี่ยบดิน เฮ้ย บ้าไปแล้ว ไม่เอาไม่ร้องนะวันโอ้โคตรเจ็บจังหวะนี้คือเจ็บย่อยครับเอ้ยย่อยย่อยความคิดดีหยอกหยอกหยอกเดี๋ยวพี่กรณ์โกรธ <laughs> เฮ้ยสามตัวพี่จานจริงๆ stream ที่ผมว่าคุ้มแล้วแหละ เกินคุ้มแล้วจริงๆ เฮ้ย เกินไปจานจังหวะเนี้ย คุ้มเกินสามแบบสามตัว บั๊กปะวะไอดีนี่แม่งบั๊กปะวะเฮ้ย เฮ้ยนักพจน์เต่าเว้ยตกใจมาอีกตัวหนึ่งคือแบบอึ้งไปเลยนะเนี่ย มาอีกตัวหนึ่งคืออึ้งไปเลยนะเฮ้ย พาบ่อยเว้ย แคนนอนอ๋อแคนนอนไปนิ้วแคนนอนลม แต่พาบ่อยนะใจเย็นจานผลิตดวงไม่ทัน <laughs> ใจเย็นจานผลิตดวงไม่ทัน อะไรคนดีย่อมได้ดีครับในวัน อะไรคนไม่ดีแช่งไม่เป็นผล <laughs> ใจเย็นพ่อหนุ่มเกินไปอาจารย์จริงๆนะ ไอดีบั๊กครับเออคิดเหมือนกันเลยไอดีแม่งบั๊กเว้ยเรามาลุ้นแสงมืดกันนะว่าจะได้กี่ผ่านะผมแต่ว่าเรทผ่าดีมากนะเอาตรงๆ โอ้ ในเสือลมพี่โอ้จานได้ภูกันไปก็บุญแล้วจริงๆไม่ต้องถึงเสือลมเลยจริงๆแค่สกายเซิร์ฟกับภูกันลมไปเนี่ยคือแบบโอ้โหยอมใจแล้วไปต่อไม่ถูกแล้วจังหวะนี้จริงๆสองตัวนั้นเก่งมากเลยนะเว้ยจริงๆ ถึงแม้ว่า อ่ายุคยุคนี้อ่าภูกันลมมันจะไม่ค่อยได้ใช้ก็จริงแต่ว่ามันเก่งมากนะ ไอ้ดีผมก็บั๊กครับยังไม่ได้สักตัว <laughs> อันนั้นอันนั้นอันนั้นปกติครับไม่ใช่บั๊ก <laughs> อันนั้นคือเรื่องปกติแล้ว ถ้าเราแสงมืดจานก่อนอยากได้สักตัวไหม เฮ้ย มาเพื่อนมามา โอ้ถ้าได้อีกตัวหนึ่งในกิวมีร้องอ่ะตรงๆ สี่ตัวติดเนี่ยในกิวแบบหัวร้อนแน่ๆนะครับผมจังหวะนี้ เฮ้ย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  อยาก ไม่โลภนะขออีกตัวหนึ่งพอไม่โลภนะแต่ขออีกตัวหนึ่งเราจะได้อีกตัวหนึ่งแน่ๆจากสกอร์ห้าดาวนะครับห้าดาวแท้เราได้แน่ๆเลยแต่ว่า แต่ว่าอยากได้อีกตัวหนึ่งให้มันเป็นห้าตัวคือห้าห้าตัวนี้คือโคตรเทพเลยนะจริงๆ อยากได้อาร์คแสงจัดให้หน่อยดิ ตาลอย่าพูดเลยจริงๆอายเขา <laughs> ตาลอย่าพูดเลยอายเขามากตอนนี้จริงๆไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ผมรู้สึกอายเขาแปลกๆนะอาจารย์ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ผ่านนี่คือแบบอายมากเลยนะจริง เอ้ย ไม่ผ่าเหรอเว้ย เอ้ยมันจะไปผ่าแสงมืดเอาคิดในแง่ดีมันจะไปผ่าแสงมืด แสงมืดไม่ขออะไรเยอะนะขอผ่าพอจริงๆขอแค่ผ่าผม happy แล้วจริงๆ เฮ้ย มีลุ้นว่ะมีลุ้นว่ะมีลุ้นว่ะ เฮ้ย ว้าบอ บ้าไปแล้ว เฮ้ยตัวที่สี่เลยนะเว้ย แต่จินแต่จินเหมือนเหมือนจินไปแกมีแล้วนะ ใช่ไหม ลุ้นก่อนมีป่ะวะ เฮ้ยไม่มีด้วย ไม่มีว่ะ จาน สี่ตัวแบบไม่ซ้ำ what the fuck <laughs> เกินไป เฮ้ย สี่ตัวแบบไม่ไม่ไม่ซ้ำเลยอ่ะคือ ดิจิตอลแบบหลบแบบซิกโอ้โห นายโอ้โหยอมใจคนนี้จริงๆว่ะ เฮ้ยสี่ตัวเกินเกินเกินจริง เกินเกินเอาตรงๆคือมันไม่คือถ้ามันซ้ำยังพอว่าได้นะแต่อันนี้คือไม่ไม่ซ้ำสักตัว สี่ตัวเออโคตรบ้าเลยจริง ไม่ซ้ำเลยนะสักตัวหนึ่งอ่ะแล้วเป็นตัวที่ได้ใช้งานประมาณหนึ่งด้วยอ่ะไม่ไม่ได้แบบไม่ได้น่าเกลียดอ่ะถือว่าใช้งานด้วยแบนใช่ไหม แบนจานจังหวะนี้จานต้องโดนแบนแล้วแหละเกินไปว่ะ เลทอะไรวะเฮ้ย ไปผ่าแสงมืดบ้างนะลูกเอ้ยจริงๆ จานก่อนพอแล้วห้าดาวเออใช่ไหมดวงติดลบสี่สิบแล้วจานเนี่ย โอ้สุดสุดแบบสุดแบบสุดจริงๆอ่ะปั้นให้ทันนะเว้ยเปิดให้เปิดให้แล้วปั้นให้ทันนะเว้ยบอกก่อน เปิดให้แล้วนะปั้นให้ทันนะบอกก่อน ใจเย็นๆนะหนุ่มนะเออเฮ้ยผ่าอีก มาตัวที่ห้าไหม เฮ้ยตกใจนึกว่าเคียวถ้าเคียวเนี่ยดีใจเลยนะซ้ำไม่ใช่อะไรหรอก อะไรนะเลทส่งท้ายครับผมเออเลทส่งท้ายเออ ผมเจ็บมาเยอะขออีก <laughs> ไม่ค่อยจะโลภอ่ะผมเจ็บมาเยอะขออีกใช่ไหมจน stream ในวันไปย่อยมอนคุณจบ stream ไปย่อยมอนใช่ไหมเฮ้ย ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพี่โกนโกรธครับผม ไปลุ้นที่แสงมืดไปลุ้นที่แสงมืดอันนี้ไม่ผ่าไม่เป็นไรไปลุ้นที่แสงมืด เศษก่อนเอาเศษก่อน คลิก เงียบว่ะ เฮ้ย แสงมืดผ่า โอ้ยนมเด็กอี <laughs> มาทำไม ไม่ต้องพาผ่าทั้งที โอ้โห นมเด็ก What the fuck โอ้ผ่าทั้งทีนมเด็กปะโท หมดเลยความพังกู หมดแล้ว <laughs> แสงมืด โอ้โห นมเด็ก ได้มาผิดว่ะ สามใบอะ โอ้โหนมเด็กแม่งเอ้ย <laughs> มาทั้งทีโอ้ย กูเครียด แล้วไม่ผ่าเลยนะประเด็น แต่ยังดีนะไม่กี่ใบมันผ่าให้อยู่ วันกาแรกอะ <laughs> ไม่เอาพี่ ยังดีนะที่มันผ่าให้อยู่แค่ไม่กี่ใบมันยังผ่าให้อยู่นะยังโชคดีนะจานจริงๆ แอสตาธาตุลมเอามาทำเพื่อเนี่ย โอ้โหโคตรเค็มอะสกอร์ลีเจน อาร์คมืดผ่า มา มา นี่จันซิม นี่นิ้วไป โชว์ไปสองนิ้วเลยปะโถ ไป กดดันว่ะ กดดันว่ะ โอ้ย มโนไหมจัน มโนอีกไหม มโนไหม มโนไหม มโนไหม